ຊິເອົາສາວ Larnoy ມາເປັນນ້ອງໃພ້ແຫຼະ ມາໄລ່ເພິ່ນໄປໄຮ່ມື້ນີ້ແຄ່ນັ້ນ. โอ้ย สาว Larnoy เพิ่นมีคู่ทุกคนเลย
มาเด้อทุกคน กินข้าวงายนำกันทุกคน
มาแล้วทุกคนเลย
สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับสอง Larnoy saoputhai โตดำคือเก่า มื้อนี้ Larnoy ว่าสิไปเสหญ้าซอยบ่าวทอนทุกคนเอ้ย ไปกะสิสายๆ พุ้นแหละ แล้วเวะอยู่เฮือน Larnoy เมิดพุ้นแหละจั่งได้ไป ก่อนสิไปกะเฮากะมาปิดเอามะขิดก่อนทุกคนเอ้ย มาปิดเอามะขิดอยู่สวนนี้ สวนแม่ปุ๊อยู่เฮือนเฮานี้ เอาไปเฮอบ่าวทอน มะขิดเฮากะบ่แม่นใส่เป็นดกเด้อทุกคนเอ้ย มันเป็นบ่ดก พอแล้ว นะทุกคน มะขิดเฮากะพอแล้ว บัดนี้เฮากะมาปิดเอามะฮุ่งแด่ไปตำ อย่าง ไป ทุกคน ไปบัดนี้กะเฮาไปสวนสาวแอก่อน สาวแอกะอยู่พุ้นแหละทุกคนเอ้ย คือวัดพุ้นแหละ ทุกคน สิฮอดแล้ว เฮือนสาวแอกะอยู่ตางหน้าแหละ ภูช้างแห่ มันบ่ได้เห็นบ่เลย ถ้ามันครึ้มนะเห็นคักขนาดพู้น
โอ้ ขี้ฝุ่น
ขี้ฝุ่น
อิ่มขี้ฝุ่นละ
นี่ทุกคน สร้างกะมาฮอดบ้านวังหินทุกคนเอ้ย
ยังอีกบ้านหนึ่งจั่งฮอด
ยังอีกบ้านหนึ่งจั่งฮอดบ้านบ่าวทอน นี่ก็จะฮอดโคกง บ้านไส้โพนสิม ตอนนี้เฮากะมาฮอดบ้านนาปอด ฮอดบ้านบ่าวทอนแล้วทุกคนเอ้ย สิฮอดเฮ้ยบ่ทอดแล้วทุกคน บ่ทอดไปไฮฟ้าแล้วจ้ะ
ฮอดแล้ว อยู่ต่อหน้านี่แหละแม่นบ่
เอ้หลังนี้
มื้อนั้นมากลางคืนเลยบ่จื้อ
ไฟฟ้า บ่ได้ไฟกันมาจ้ะ
ฮอดเฮินบ่าวทอนแล้วกลับมาคิด
เอามาหุ่งสบายดี
สบายดีสะโม
ผู้สาวมาไล่มาลิ้นนะวันนี้
<laughs>
ลูกเพอมาหาแล้ว
มาหาแม่ยา
มายืนพูดดู
เออลูกเขยมาหาแม่ยาแล้ว
ถ่ายอัน
ได้ไม่คิดมาเฮ้อ
มาหาป้าโมงแล้ว
โหได้มาคิดมาเฮ้ยผู้นี้กะ
แขกหาลูกชาย
ตัว
ตำอยู่ไห้
บ่ได้แม่มีแต่ผู้เอาของต้อนมาเฮ้ย
ป้าเจ้า
มาคิดมาละลายนี่
อืม
แทนมาหาลูกชายผู้ลูกชายก็หนีแล้วมันอยู่เฮือน
ห่อส้มบ่อยนะ
พอชมแล้วของงามเลยอะ
ห่อส้มไปเลย
สมเมน
งามจะได้หลานเผลอห่อนะนะ
โอ้ยวะ สิม่วนโหจนบัด
ตอนนี้กำลังไปให้บ่ทอนทุกคนเลย
ไปกันทางไปทางลัดไปทางไม้มันเลยบ่จื้อ แต่แอบพาไปแล้วทางก็มีแต่ขุมกับว่า
ไปทางบ่เคยไป ทางยากทุกคนเลยนะ ขึ้นนี่นะ นี่สเอขี่ไปคนเดียว เขาลงมายางเอาวิทย์ทางยากก่อนจังขึ้น ตอนนี้เฮากะมาฮอดไห้บ่ทอดแล้วทุกคนเลย อยู่บ่เลิกว่าเถกบ่ทอดนะ
นี่สตูโอ้เนี่ย
นี่เฮากะมาฮอดเถงไห้บ่ทอดแล้วทุกคนเลยบ่ทอดก็จะเถงปู
อ่า
สบายดีบ่ทอน
เดี๋ยวลงไปหาสีตรางไปแล้วเดี๋ยวลงพักเตอร์ก่อน อีกชัดเดียว
ลงบ้านได้แม่
ฝนพาก็ทุกคนเลยเข้า
บ่ทอนกะ
พาสาวๆเขาเข้าไปหา
ฝนฟ้า
ถางหญ้าก่อน สบายดีทุกคน วันนี้เป็นเธอที่สองไงเนาะ
เธอ
มา
ที่สอง
นะแบบนี้นี่ทุกคนจะเอาสาว Larnoy มาเป็นน้องไผ่เลย มาไล่เพิ่นไปไห้วันนี้แค่นั้นโอ้ยสาว Larnoy เพิ่นมีครูทุกคนเลย
บ่าวทอนฝนฟ้าแล้วแล้วก็เอากะสิย่างไป สวนมันต้นบ่าวทอนพุ่นแหละ
น้ำมันปืนมัน
ควายเห็นลมมาแล้วโกโก้นะ
ควายกินหน่อไม้เฮาอีกเลยไปจ้ะ
บ่เลยแล้วกันเนี่ย
ไปเลย
ใบช่างไผ่มันกินบ่
กินได้ควายค่อย
เออ ควายบ่แม่นอันหักแต่ซื้อควายคอยอยู่ไห้นะ มันหักกินได้ บ่ได้หักกินหอยหักลงมาแล้วนะ บ่ได้กิน
พาทีมงานเข้าไป
ไปทางเลือดเดี๋ยวนี้นะ
เสียหญ้าก่อนทุกคน
บ่ทอนพามาฮอดสวนมันต้นเลย
เดี๋ยวจะวาง
เทียบ ดอกแป๊ดใหม่ก็มีนะ
เอ้ย น้ำได้เด้อ กินเด้อ เดี๋ยวผมจะได้แง่ก็พาได้หอออนได้แง่เนาะ
ฮ้อนทุกคนเลย กินน้ำก่อน บ่ทอน เอาควายเฮาห่มละ ถ้าทางจะน้อยก็จะอ้อนน้ำหลัง น้องเจ้าเคยไปอยู่ไปดีอยู่บ่ คือ
ดีอยู่ เพิ่นว่า
ดีแล้วสิเนาะ
แม่ได้ว่าสองกัน เขาเรียกทีละ 2 เดือนแล้วบ่ เดือนละ เออ เรียบร้อย ห้องเพื่อน
กับเสพเด้ ຈັກໜ້ອຍໄປ. ຕອນນີ້ກະທ່ຽງແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ບັດນີ້ກະເຮົາກັບສາວແອກະຊິອອກໄປເຮັດກິນຢູ່ຖຽງບ່າວທອນພຸ້ນແຫຼະ. ບ່າວທອນອອກກ່ອນ ແລ້ວອອກໄປເອົາຄວາຍກິນນ້ຳເຮົາຫົ່ມກ່ອນ. ມັນບ່າວທອນງາມອີ່ຫຼີທຸກຄົນນະ ກົກບັກສູງໆ. ອອກມາບ່າວທອນກໍແກ່ໝາກກະຖິນທຸກຄົນເອີຍ. ເຮົາກໍຊິໄປເອົາ
ອອກມາແຕ່ເຫິງທຸກຄົນເອີຍ ອອກມາບໍ່ມອງສາວແອແກ່ຄືເກົ່າໝາກກະຖິນ.
ໄປເອົາໜໍ່ໄມ້ໄລ່ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ບ່າວທອນຢູ່ກໍຫັ້ນ. ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ບ່າວທອນກໍອອກຫຼາຍຢູ່ແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ເຮົາຊິເອົາມາຕົ້ມຈ້ຳແຈ່ວ. ຄວາຍອັນເຮນປາຍມັນ. ນີ້ ໄມ້ກະທຸກຄົນ ພໍແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ມັນໝົດຕົວຍາວແລ້ວ ຍັງແຕ່ຕົວສັ້ນມັນ.
ເອີ ຈັກລະທຸກຄົນເອີຍ ບ່າວທອນຈັກ.
ຄືວ່າຜູ້ຍິງດຽວຈັກກັນນີ້ນະເຮີ້ຍ.
<laughs> ບໍ່ວ່າຊອຍກັນເດ້.
ຮະ?
ຊອຍກັນ.
ເວົ້າໄປເລີຍ.
ເອີ ເຮົາກໍຊິເລາະມາຫຸ່ງເດ້. ອັນສາວ Larnoy ເພິ່ນໄປເອົາໜໍ່ໄມ້ເດ້ທຸກຄົນ ຢ້ານບໍ່ພໍ ມາຈັກລະພັດຫຼາຍ
ເຕີບ. ຢ້ານບໍ່ພໍ ວ່າເບິ່ງຕົວເອງແລ້ວລຳມາໄປເອົານະທຸກຄົນເອີຍ. ສາວແອນີ້ ໂອ້ ອັນໄຟເລື່ອງກິນເລື່ອງຢູ່ນີ້ ສາວແອແລ້ວທຸກຄົນ ບໍ່ຕ້ອງໄປເວົ້າຜູ້ອື່ນດອກ. ແລ່ນໄລ່ໄປເອົາແຫຼະ ເອົາດູ ໄປເອົາດູ ຢ້ານອີ່ມເດ້ ວ່າໄດ້. ເຮົາຊິບໍ່ເຮັດໄດ້ ຊິວ່າ. ໂອ້ ທອນຕຳໝາກຫຸ່ງສູ່ກິນນີ້ແຫຼະມື້ນີ້ທຸກຄົນເດີ. ມາເຍີະເດ້ໝາກຫຸ່ງກະໄດ້ກິນກຸ້ມຫຼາຍມື້ຢູ່. ບ່າວທອນຈົ່ງໄປກິນຫຼາຍມື້ທຸກຄົນເດີ.
ເສຍແຕ່ໄດ້ຜັກບົວລະພາເນາະ ຢູ່ໜ້າຈະໄດ້ເລີຍ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ເຊົ້ານີ້ຍັງບໍ່ທັນສະບາຍດີເລີຍ.
ບັກໂອເຄ ເຮົາກໍຈະສະບາຍດີດຽວນີ້.
ດຽວ
ເພິ່ນສອງຄົນພາກັນມາໂຮມຈິດໂຮມໃຈກັນທຸກຄົນເດີ ພາກັນມາເສຍຫຍ້າຊ່ອຍບ່າວທອນ ເພື່ອທີ່ຈະໃຫ້ບ່າວທອນພາຂຶ້ນດ່ານບໍ່ຈັກນີ້ນະ.
ເອີ ແມ່ນເລີຍ ແມ່ນເລີຍ.
ແມ່ນບໍ່ຈັກ.
ໃຫ້ອັນຜູ້ຕິດຕາມສາວ Larnoy ຮອດ 100 ຄົນຊິພາ
ຮອດ 100 ຄົນ ວ້າ ຈະຮອດ 100 ຄົນບໍ່?
ເອົາ ຍັງບໍ່ຮອດເດ້ ແຕ່ຊິພາສາວ Larnoy ຂຶ້ນໄປອັນນັ້ນ ຕະລຸຍປ່າທຸກຄົນເອີຍ.
ຕິກເລີຍ.
ທອນເອົາລົງໄປຊົ່ວໂມງ.
ອັນນີ້ເອົາມາເພີ່ມທຸກຄົນເດ້ <laughs> ເອົາມາເພີ່ມຕົວນີ້ເດ້ ນີ້ ຮ້ອຍ.
ມາຫຸ່ງກະເຕັມ
ຕຳເນາະ
ຕຳຊື່ບໍ່ຊະ ບໍ່ແມ່ນຕຳແຈ່ວນະ.
ເປັນນັ້ນເລີຍທຸກຄົນ ຕຳບັກພິກຄືອັນ
ເຮັດເຮົາໄດ້ແກງ
ນະ ເບີເຂົາເບີ
ຕຳໄດ້ຊັ້ນເລີຍກໍໄດ້.
ບໍ່ຕ້ອງເຊີແມ່ແຕ່ກ່ອນ ຂໍໂທດນະແມ່.
ເອີ ຂ້ອຍວ່າ ເຈົ້າວ່າຕອນນີ້ນະ ເອົາລູກໄມ້ເມື່ອຈ້ຳແຈ່ວ ວ່າຂ້ອຍຫິວຈະຕຳແຈ່ວ ແຈ່ວຈ້ຳ.
ເຂົ້າໃຈຜິດເອົາເລີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ສຸດປາກເຊີນະ ສຸດປາກເອົາເຊີມືເດແບບເນີ້ຍ ແລ້ວຕາຈະຮຽບຮ້ອຍເລີຍ. ໂອ້ ມັກເຫັນຂອງປາກເຂົາວ່າ ເອົາເສັ້ນທາງຂວາທີ່ທ້ອງໃຊ່ໄໝ?
ບ່າວທອນກໍຕຳບັກຫຸ່ງແຫຼະ.
ເປັນເຊຟໄມ່ໄດ້ບ່າວທອນເນາະ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ລືມອ່ານປະ.
ດຽວໂທດແມ່ນໂທດ.
ເອົາ ເຂົ້າໄປເຮັດເພິ່ນ.
ຕຳແຈ່ວ.
ບໍ່ໄດ້ມາເອິກເດີທຸກຄົນເອີຍ.
ໂອ້ ຖົງອັນນີ້ກໍຈັກມັນບໍ່ເຜັດນີ້ເພິ່ນນີ້.
ບໍ່ແຈ້ງກ້ອງ.
ບ່າວທອນ ຕອນແຊບໆເດີບ່າວທອນເດີ.
ດຽວນີ້ ຊົມເດີ ແຊບມືເດີ.
ແລ້ວໝໍ້ໄຟຟ້າເທີ ໝົກເອີຍ ໝົກກະເດ້ ໝົກມີກ້ານອັນນີ້ນະ ຊອບເທົ່າໃດ.
ເບິ່ງແຈ່ວກໍເປັນຕາແຊບແລ້ວເນາະ. ຝີມືບ່າວທອນນະແຊບໝົດ ເຮັດເລີຍກະ.
ໂອ້ ນ້ອງເພີກໍມັກແລ້ວເນາະ.
ເປັນເຊຟຕຳບັກຫຸ່ງມື້ນີ້.
ถึงว่าสีสันจะไม่อร่อย แต่ว่าความแซ่บอยู่ที่กลางคืนเว้ย
ຮະ?
ตอนกลางคืน ความแซ่บมันจะเอาลุก มันจะปลุกตอนกลางคืน.
ມາກະຖິນແກະຮຽບຮ້ອຍ.
ໂທດເລີຍ ໂທດເລີຍ ໄປເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ຫຼາຍເລີຍນີ້ເຊີ. ໂອ້ ທຸກຄົນເລີຍ <laughs> ດິນ ເບິ່ງຊີມກ່ອນ.
ອ້າວ.
ເປັນເລີຍ
ສຸດຍອດເລີຍບໍ່?
ພໍ່ບໍ່ເຮີ້ຍ ແມ່ເຮີ້ຍ ຕຳນ້ອຍໜຶ່ງ
ອ່າ ໃຫ້ບອກນັ້ນນີ້ນະ
ແຊບດີນະ.
ແລ້ວເລີຍ ໜໍ່ໄມ້ກໍແລ້ວ ຕຳບັກຫຸ່ງກໍແລ້ວ. ມາເດີທຸກຄົນ ກິນເຂົ້າງາຍນຳກັນທຸກຄົນ.
ມາ ມາແລ້ວ ແລ້ວທຸກຄົນເດີ
ຕຳບັກຫຸ່ງ ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ຕົ້ມໃໝ່
ແກງແບບບໍ່ໃສ່ເຂົ້າເບີ
ແກງໜໍ່ໄມ້ສູດໃໝ່ບໍ່?
ສູດບໍ່ທັນ ບໍ່ໃສ່ເຂົ້າເບີ. ກໍມັນ
ຢາດບໍ່?
ຫາແລ້ວ
ຊີມສີມືບໍ່ທອນ.
ແຊບເຟີ
ນີ້ຄັບ ນີ້ຄັບ ກິນເຂົ້າເລີຍ
ໄດ້ເລີຍ ຈົກໄດ້ເລີຍ
ບໍ່ຍາກດອກ ໄປປຶບເລີຍນີ້ເຖາະ.
ສະໝອງອະລ່ອຍເນາະ.
ຫ້າ 12 ນະ
12 ແລ້ວ
ສອງສາວ
ຟຣີເນາະ.
ມື້ນັ້ນນະ ມື້ນັ້ນລະເຮັດຂອງລະບ່າຍມື້ນັ້ນ
ນີ້ເນາະ ສາວສອງບໍ່? ເກົ້າສອງບໍ່?
ບ່າຍໂມງ
ຕົວໂມງ 2 ໂມງບໍ່?
ປະມານນີ້.
ເອີ ລືມ
ທາງບ່ອນນັ້ນຍັງຂີ້ຕົມເດ້ຕອນມື້
ປີມື້ນັ້ນນະ
ເຫັນຮອຍລົດເຂົາ
ມື້ນັ້ນນະ ໝູ່ຍັງອ່ານໂພດກໍຫາຍໄປ ດັງເຮົາເດ້ ເບິ່ງຊ່ວງຄືນໝົດໄດ້
ມັນກໍເຫັນໄດ້ຫຼາຍເນາະ.
ສີຂຽວມັນເປົ່າຢູ່ ເສຍດາຍຈັງເນາະ.
ດຽວເວົ້ານັ້ນເລີຍ.
ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳອີ່ມແລ້ວກໍຂໍຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ທຸກຄົນເອີຍ. ໜ້າສາວແອກໍຫຼັບແລ້ວ. ຕອນແລງເຮົາກໍເຂົ້າໄປຖາງຫຍ້າຄືເກົ່າ. ຂອບໃຈເໝິດທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ Larnoy ເດີ. ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ບາຍບາຍ.